วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ เนาะ นี่สำคัญนะ ศีลนี่สำคัญนะ ตั้งหลักดึงสติกลับมาเนาะนะ เมื่อวานเนี่ย เราไม่ได้ศรัทธาพระนะศรัทธาพระพุทธรูปว่างั้น ไปกันใหญ่นะเพราะสอนกันอะไรล่ะ ฮะ พระจะเป็นยังไงก็ตามว่างั้นแต่เราศรัทธาพระพุทธรูปว่างั้น <laughs> โอ้ย เห็นออกข่าวแล้วเนาะ ถึงขนาดนั้นน่ะเนาะ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง บูชาผู้ควรบูชา ไม่ใช่ไปบูชาวัตถุ อะ บูชาคุณธรรม บูชาศีลผู้มีศีลผู้ทรงศีลศีลวันโตอะ เนี่ยมันไปขนาดนั้นแล้วนะชาวพุทธเรากลายเป็นพราหมณ์อะเนาะ เห็นแล้วก็ โอ้โห ตู้บริจาคเนี่ยเป็นแถวนะยังกับตู้รถไฟนะ ฮะ มีแต่กับดักของกิเลสทั้งนั้น นะนี่ อะ เพราะอะไรเพราะชาวพุทธเราไม่ได้ศึกษา ไม่ได้เรียนรู้นะ ไปวัดก็ไม่ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติไม่ได้ศึกษาศีลธรรมมันเป็นยังไง เนาะ บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมังบูชาผู้ควรบูชาผู้ควรบูชา ใครล่ะผู้ควรบูชา ผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ท่านมีคุณธรรม ไม่ว่าจะเป็นโยมก็ตามเป็นพระก็ตามเป็นอะไรก็ตาม ผู้ควรเคารพนับถือ ผู้มีคุณประโยชน์ผู้มีน้ำจิตน้ำใจนั่นแหละเรียกว่าคุณธรรม เนาะ อย่างนี้โอ้ยไปบูชาวัตถุ เนาะศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย ศาสนาพุทธไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะจะบอกให้ นะ ศาสนาพุทธไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่มี มีแต่ใจเท่านั้นแหละที่ศักดิ์สิทธิ์มีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละ ต้องสอนให้รู้จักเรื่องกรรม เรื่องการกระทำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทำดีดีทำชั่วชั่วเนี่ย เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้จี้ไปลงที่ใจจี้ไปลงที่ความประพฤติหรือการกระทำนั่นเอง นะ ไม่ใช่ไปแก้กรรมสะเดาะเคราะห์โน่นเคราะห์นี่ นะ ไปจุดธูปแค่ธูปเทียนเนี่ยจะพ้นออกจากเคราะห์กรรมอย่างเงี้ยเหรอ ฮะมันจะต่างอะไรกับพราหมณ์ล่ะ ไปอาบน้ำแม่น้ำคงคาล้างบาปอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ ศาสนาพุทธเขาสอนกันอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ พุทธบริษัทสี่เขาเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูป ศาสนาไม่เสื่อมหรอก ไม่ได้เสื่อมเพราะคนนั้นคนนี้หรอกเสื่อมเพราะสัทธรรมปฏิรูปนี่แหละ พระพุทธเจ้าพูดอย่างเงี้ย พอเชื่อผิดๆสอนผิดๆกันอยู่เนี่ย อะ บูชาเนี่ยบูชาปฏิบัติบูชาเนี่ยเป็นการบูชาสูงสุด เลิศแห่งการบูชาคือปฏิบัติบูชา ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทอง อะ ของฟรีเลยธรรมะเนี่ย อะ ไม่ต้องไปเสียเงินอยากขึ้นสวรรค์ก็ไม่ต้องเสียเงินนะแค่ประพฤติปฏิบัติให้จิตใจมันดีงามมันก็เป็นเทวดาแล้วนะ จิตใจเนี่ยนะไปเป็นเนาะ ไม่ต้องไปเสียเงินสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ซื้อเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องศาสนาพุทธไม่ได้สอนกันอย่างนั้น นะ สอนกันถึงเรื่องกรรมเรื่องการศึกษา สิกขาเนี่ยไตรสิกขาเนี่ยศึกษา ศีลสมาธิปัญญา นี่ ไม่ได้พูดถึงเรื่องความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอะไรเลย ขลังความโง่สิ อะ มอมเมากันเลยนะ มันเป็นอย่างนี้นะ และศาสนาเราจะทรงคุณค่าได้อย่างไร มันมีแต่เปลือกมันเป็นหลงแต่เปลือกหลงแต่ยอดอ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีทางศาสนาไม่มีทางเสื่อมหรอกมีแต่จิตใจคนเท่านั้นที่เสื่อม นะ เสื่อมออกจากศีล เสื่อมออกจากธรรมะ นะ ศาสนาไม่ได้เดือดร้อนหรอกคนนั่นแหละเดือดร้อน นะ เนี่ยเงินไม่รู้มาจากไหนเห็นไหม โอ้โห นะ เนี่ยเห็นไหม ที่โทษพระก็ไม่ได้ นะ มีเงินมีทองสะสมเงินทอง แล้วก็ไม่มีความละอายแก่ใจนะ เห็นไหมเพราะอะไรล่ะเพราะศีลธรรมไม่มีในใจนั้น นะไม่ได้โทษใครนะโทษกิเลสเนี่ยอย่าไว้วางใจมันนะกิเลสในหัวใจเราเนี่ย นะ จงชำระล้างมันด้วยการปฏิบัติ นะ ทำให้ถึงศีลสมาธิปัญญาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา นะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ใครจะดีจะชั่วใครจะเลวก็ตามที่พูดมาเนี่ยมันก็ดีนะจะได้เตือนชาวพุทธเราด้วย นะให้หันมาศึกษา ข้อวัดปฏิบัติพระธรรมวินัยนะ พระพุทธเจ้าสอนอะไรเนาะ พระธรรมแปลว่าคำสอนนะ นะ แล้วก็นำคำสอนนั้นมาลงมือปฏิบัติ นะ เห็นไหม มาก็จะมาขอพรกับกูเนี่ย นะ ให้พรขนาดไหนมันจะไปดีขึ้นที่ไหนอ่ะถ้ามันไม่ทำลงมือทำเอา เนาะ จริงไหม มีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาครับจาก ท่านพระนิโรธศรีเจริญครับ กราบนมัสการขอโอกาสตอนนี้ญาติโยมกล่าวโทษศาสนาเสื่อมมากเลยครับกระผมขอโอกาสพระอาจารย์อธิบายให้ญาติโยมได้เข้าใจด้วยครับด้วยความเคารพครับ
สาธุการเนาะ เพราะว่า พระพุทธเจ้าว่าศาสนาเนี่ยจะสูญสิ้นไป ธรรมะจะสูญสิ้นไปไม่ได้เกิดจากศาสนาอื่นไม่ได้เกิดจากดินฟ้าอากาศ เกิดจากพุทธบริษัทสี่นี่แหละ นะ ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติเนาะที่ไม่มีศีลมีวินัยเนาะ จำไว้ เขาเรียกว่าศาสนาจะเสื่อมเพราะสัทธรรมปฏิรูปตอนนี้ปฏิรูปก็คือเปลี่ยนแปลง สมัยพุทธกาลไม่มีนะคำว่ามหานี่ก็ใหญ่เฉยแปลว่าใหญ่มาพระมหากัสสปะพระมหา สารีบุตรอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาไม่ได้ไปเรียนบาลีไปเรียนทำไมบาลีเพราะเป็นภาษาพูดของมคธอยู่แล้วมคธก็เป็นแคว้นหนึ่ง นะ จำไว้ชมพูทวีปเนี่ยแม้แต่มหาวิทยาลัย6-7มาอย่างลาลันทาเนี่ยไม่ได้อยู่อินเดียนะ อยู่บังกลาเทศ ถ้าจำไม่ผิดนะ มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยอยู่ ประเทศบังกลาเทศเนาะ เพราะว่าสมัยชมพูทวีปเนี่ย เส้นทางสายไหม หรือเปอร์เซีย ตอนนี้ก็เป็นอิรักอิหร่านเป็นอัฟกานิสถานเป็น อะไรล่ะโน่นนะถึงกรีกอ่ะเนี่ยเราเรียกว่าชมพูทวีป อ่ะ เห็นไหมเพราะเราต้องศึกษา เราเป็นชาวพุทธต้องศึกษา นะ ไม่ใช่เอาความเชื่อเป็นหลัก เนาะ นะ จำไว้ เพราะฉะนั้น ธรรมพระธรรมพระวินัยเนี่ยพระธรรมพระวินัย ให้มันเข้าถึงจิตถึงใจจะพูดก็ตามถ้ารู้เฉยๆเราไม่ปฏิบัติอ่ะมันไม่เกิดผลหรอกเหมือนศีลห้าเนี่ย เรารู้จักศีลห้าแต่เราไม่ปฏิบัติตามศีลห้ามันก็ไม่เกิดผลอะไร อะไรทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนาะพุทธบริษัทเราเนี่ยแหละสำคัญต้องศึกษาเด้อ ไม่ใช่ไป วัตถุอย่างนั้นอย่างเงี้ย ทำบุญหยอดตู้นั้นหยอดตู้เนี้ยใช้นี่สงใช้นั้นใช้เนี้ย นะ มากมายก่ายกองเนาะ เพราะฉะนั้น หยอดเอาศีลเนี่ยหยอดลงสู่หัวใจดีกว่าหลวงตาถึงบอกว่าหลวงตา จะสร้างศีลธรรมเข้าสู่ใจมนุษย์สร้างปัญญาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีศักดิ์สิทธิ์ไม่มีของขลัง มีแต่ของปล่อยของวาง มีแต่ฝึกสติฝึกปัญญา นะ ไม่สนใจหรอก นะจริงๆเราสนใจพระธรรมคำสอน นะ เราสนใจพระรัตนตรัยเนาะ เพราะนั้นชาวพุทธเราดึงกลับมาดึงสติกลับมา เนาะ อย่าไปเอาบุญนั่นบุญนี่ไม่รู้บุญอะไรก็ไม่รู้ ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ไม่รู้จักคำว่าภาวนาคือพัฒนาเลย ฮะ นะไม่เป็นไรหรอกชาวพุทธเราเนาะเห็นไหมมันบอกแล้วเนี่ย นะ บางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเจ้าอาวาสจับสึกไปแล้วพระองค์ใหม่ก็มาเป็นเจ้าอาวาสแทนได้เราไม่ได้เคารพตัวบุคคลเราเคารพพระพุทธรูปว่างั้น ฮะกูได้ยินแล้วกูก็เศร้าใจเหมือนกันเนาะโอเค อ่ะ
หลวงตาครับ คำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติครับ คุณเลียวสกิขอโอกาสเจ้าค่ะ การเข้าฌานอานิสงส์เท่าทำอานาปานสติไหมคะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ฌานเนี่ยมันลักษณะสองอย่างอานิสงส์สู้การอานาปานสติไม่ได้หรอก เพราะการเข้าฌานเป็นโลกียฌานเนี่ยก็ตกนรกหมกไหมเห็นเทวทัตไหมมีฤทธิ์มีเดชขนาดไหนก็ยังไม่พ้นอเวจีนรกอยู่ เข้าใจไหมได้สมาบัติ8นะ อภิญญา5สมาบัติ8ก็ยังไม่พ้นนรกอยู่ดีเพราะอานิสงส์ไม่มีเท่ากับอานาปานสติหรอก อานาปานสติเนี่ยสติปัฏฐาน4มันรวมอยู่ตรงนี้คือทำให้เราพ้นออกจากกรรมพ้นออกจากความไม่ดีถึงพ้นแห่งกรรมถึงเข้าถึงอรหัตผลได้ อานิสงส์ยิ่งใหญ่ไหมล่ะอานาปานสติเนี่ย อะไรจะมีอานิสงส์เท่าอานาปานสติมันเป็นไปไม่ได้หรอกเข้าใจไหมเพราะอานิสงส์ของอานาปานสติทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เห็นไหมก็ขอยืนยันเลยว่าการจะ เข้าฌานโลกียฌานเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังไม่พ้นนรกเห็นไหมยังเป็นโลกีคำว่าโลกียฌานเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ดีระหว่างเจริญฌานหรือเจริญสตินี่แหละในอานาปานสติกับการเข้าฌานต่างกันลิบลับเลยการสงบจากอาสวะออกจากกิเลสตัณหานี่แหละคือความสงบที่แท้จริงไม่ใช่ไปนั่งสงบแบบเข้าฌานลิบ หลับหูหลับตาอยู่งั้นน่ะไม่ใช่เนาะ
หลวงตาขอโอกาสอีกคำถามครับจากคุณก้อง โสทิมครับถามหลวงตาพระเล่นบาคาร่าผิดศีลไหมครับ
โอ้โห มันก็ผิดสิ ผิด เหมือนพระไปฉ้อโกงเขานี่ก็เข้าปาราชิกกันเลยในข้อการว่าลักทรัพย์นี่แหละเนาะ ฉ้อโกงทรัพย์เนี่ยเกี่ยวกับทรัพย์มันก็ต้องเข้าไปในทำนองนั้น แหม อย่าไปเลี่ยงบาลีเลยเอาเจตนาเป็นหลักเนาะเจตนาแหละคือกรรมเจตนามันสำเร็จแล้วเนาะ จำไว้เนาะ นะ เพราะฉะนั้น มันเป็นอบายมุขอบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าประตูประตูแห่งความเสื่อมเนาะพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วตรงแล้วไปศึกษากันหน่อยเด้อชาวพุทธเราเนาะ ศึกษาหน่อยไปศึกษาหน่อยไปเรียนรู้หน่อยเรียกว่าไม่เสียหายหรอกมันเป็นประโยชน์ของพวกตัวพวกเราเอง ว่าการทำบุญการจะไปทำบุญไปทานไป บุคคลสถานที่ตรงไหนเหมาะสำหรับที่เราจะทำอย่างเงี้ยเนาะสถานที่บุคคลและเวลาต่างๆนานาเนาะเอาวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเอา ตั้งใจรับพรยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิสังตุมหังขิปเมวะชมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกัปปาจันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังบุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ